ทีมงานวันนี้นะครับ ห้าคนนะครับ เราจะมาลงแขกจับปลากันนะครับ นี่นะครับ ช่วงปิดโรงเรียนนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ นี่นะครับ เรามาดูครับที่ที่เราจะจับปลานะครับ นี่นะครับ โอ้ เยอะมากนะครับ ปลาตรงนี้ครับ เราไปดูกันข้างล่างกันครับ ไปนะครับ ครับ เราก็มาอยู่ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ้า ลงครับ ช่วงปิดเทอมของเด็กๆ ครับ พาเด็กๆ มาจับปลาครับ เอาครับ ลงแขกจับปลาเลยครับ ลงนะครับ เดี๋ยวผมลงด้วยครับ เอาลง
ลงเลย ลงกัน
ลงเลยครับ
ลงเลย กะด้วย ข้าจะเปิดละมัดเลยกะเนี่ย
นี่ครับ อันนี้มันภาษาขมุนะครับ เพราะเราเป็นชนเผ่าขมุนะ
มันก็ไม่
นี่ครับ วิธีครับ เราก็เอาน้ำออกก่อนนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเรางานคุณภาพนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เด็กๆ ครับ วิดน้ำมาทางนี้ครับ วิดทางนั้นเดี๋ยวมันก็กลับไปที่เดิมครับ วิดมาทางนี้ครับ วิดน้ำมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ มันมีปลาใหญ่ครับ เมื่อวานผมเห็นอยู่ วิดแรงๆ นะครับ วิดแรงๆ เลย เออ แรงๆ เลย จับปลาเล็กเลยครับ พอกัน พอกัน จับปลาเล็ก พอกัน จับปลาเล็กก่อน นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับ ไม่มีใครคุณภาพสักคนครับ ให้จับปลาไม่มีใครจับครับ ไม่รู้จะมาทำไมครับ นี่นะครับ เรามาจับปลานะครับ นี่ครับ พรานสุข พรานเอกนะครับ นี่ทีมงานมือใหม่นะครับ
เร่ หมดเลย เฮ้ย บิ๊ก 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 โอ้ กลับไปละ โอ้โห มันกุดได้เลย คือหรอ
เราวิดห้าครั้งเราหยุดครับ วิดห้าครั้งเราหยุดจับปลาเล็ก
โอ้ย วันจับอีก
เดี๋ยวไปหยุดตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเองนะครับ เราไปดูตอนต่อไปกันเลย เราดูพรานสุขจับปลานะครับ นี่ปลาเล็กนะครับ พอกัน พอกันครับ เนี่ย จับปลาเล็กก่อนนะครับ ปลาซิว เดี๋ยวเราเอาไป
นึ่ง
ทำหมกครับ
ปลาทู ปลาทู ทำหมกปลาทู
ทำห่อหมกนะครับ เยอะมากนะ ปลาเล็กครับ
ห่อหมกปลาทู
Sejak lagi ya. Kop sejak. เอากินนั่น เปิดต้นน้ำปลาดูให้ น้ำสุดเลย นี่เด้อ
นี่ครับ พรานเอกได้ตัวใหญ่นะครับ มี เมื่อคืนผมเห็นเยอะ ค่อยไปเป็นเลเวลครับ
คงเป็นงัดไอ้ตราขาดอยู่
ออก ออกครับ ออกครับ ออก
ออก ชิเปื่อย
ออก ออกครับ
กำสุก
วิถีชีวิตของคนบ้านๆ นะครับ ปิดโรงเรียนก็มาอย่างนี้แหละ มาหาของกินในป่า มาหาปลาบ้าง ล่าหนูบ้าง ไปหาผักบ้างครับ
มีอะไรครับ มีแต่ลมนะครับ ลงได้ครับ
อันนี้มันกาใหญ่ เฮ้ย เอาผมก็ตัวนั้น นี่
นะ เอากะละมังมาใส่ปลาครับ เนี่ย
ยีนำหรอก ยีนำ
น้องน้ำเอากะละมังมาใส่ปลาไป
นี่หมดสจารกะเลย
นี่
เดี๋ยวพอไป
เนาะ เปลี่ยน
หมวกโอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับ หมายต่อไปนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
มันแมงบ่
อันนี้น่าจะนานอยู่ครับ เพราะน้ำมันลึก
บิ๊กจะลงเตียงไง ไปตรงเพื่อน
นี่นะครับ กำลังเอาน้ำออกนะครับ กำลังช่วยกัน ทีมงานกลัวงูนะครับ
มา ใส่มาเอง
เดี๋ยวไปดูตอนจับปลานะครับ ไปดูขั้นตอนการ แต่ว่าเอาน้ำออกนะครับ
ลูกๆ อยู่นี่ นี่ครั้งมัน
ไปดูขั้นตอนการเอาน้ำออกจากบ่อนะครับ ถึงเวลาการแข่งขันนะครับ วิดน้ำ
แข่งขันวิดน้ำ
เฮ้ย ค่อย
ๆ เอก คุณชงแล้วเหรอเอก
ล่างนะ
ระหว่างทีมงานคุณภาพครับ
ชาวบ้าน
เอ้า
ตะอ้วน น้ำ
เปลี่ยนคนครับจังหวะนี้
เอ้ย คู่ได้ราคาจ้ะ เอ้ย อันนี้เรียกราคาไง
เดี๋ยวไปดูตอนน้ำลดกันนะครับ ไปครับ นี่ครับ ถึงเวลาตอนลงแขกจับปลานะครับ นี่ครับ
นี่ฮะ ปลา
เราที่ตัวที่ลวดอยู่
นี่นะปลา นี่ที่ถ่ายมานะ เมื่อกี้ไม่ทันถ่าย เป็นคนวิดน้ำ
นำเลย
บิ๊กนะ บิ๊ก บิ๊ก โอ้ นั่น นั่น บอกแล้ว เราจะเทะ นี่ นี่ เดี๋ยวมา โอ้โห จับปลายัง
นี่ครับ เด็กๆ จับปลากันอย่างมันครับ
จะลองไอ้น้อง อ๋อ น้องบัวนะ ไม่ได้เอาปืน
ไหน ไอ้เต้ก็ได้เว้ย เปิ้ลแกะเอาหมด
คู่แต่มือคู่ชงปี
ลองไป ลองไป
ใครเอามิก
นี่ลงนี่ไอ้บิ๊ก นี่เจียงอันนี้
ใครจะใครดิ
สะเละแกะเอาก่อน
เมื่อยแล้ว
ใคร ใคร ใคร
อะไรตู้ โอ้ย นี่ นี่
อยู่ใกล้ตัวยังมา
เดี๋ยวเหมือน กวาดอยู่
ใคร ใคร ใคร
ไอ้จ่องเปิ้นรวยแล้วมึงคุย
เราไอ้ ให้ตองเพื่อน
คือเพื่อนก็ไอ้จ่อง
ใครจะ
ใครไปเกยยุดเกม
อ้าย กระเทียม
คือน้องตาเพื่อนไหนมีตัวหนัก
ก็จะคิดไกลอะ
สลินะ
เล่นไปเยอะไปเยอะ
เอ๊ะ ฝนตาเพื่อนบ้านโตนี่นี่
ตอนเอ็งมาจูดนะ เอ็งมาจูดเพื่อน เอ็งมา
แรกคือเพื่อนหนึ่งเรื่อง
ปุ๊บเป๋
วิถีชีวิตของชนเผ่าขมุนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูแอ่งต่อไปกันนะครับ หมายต่อไป
ตามอย่าปูน นี่ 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 ตาม ไอ้บุญ
ตาม Ui.
ตามมาที่พวกข้า
เพื่อน
Nó đây.
ครับ
Cuman rong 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 rong.
ทำตัวธุรกิจนะ ธุรกิจไปเฮ้ยนะพี่เพื่อน
Khách mẹ, khách mẹ, khách mẹ nhà cái tạm.
อ๋อ ทำขนมนะ
Nằm.
แต่งพี่
Cả này luôn này.
น้ำลงลงก็เยี่ยม
ไอ้สอง
นี่ครับ ได้แล้วครับ จับดู โชว์นะครับ โชว์นะครับ นี่ตัวใหญ่ครับ
สับหลาย
ตัวไหวเหรอ
ก็ตกมันเรียนไม่กว่าให้
น้ำไม่ลวก
นี่ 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 นี่
คุณไปเกาะ
โอ้ย อ๋อ คำสี
นี่ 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 ถ่ายตัว
ผมลองโป้งเลย ลองโป้งเลย
โอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ หมดใจนะเรา ไอ้เหี้ย ใจก็ได้ เพื่อนกัน หมดใจ ใจเลย แกใจก็ได้ หมด ที่เรากล้า หมดใจ
Ôi, blat tu.
มาเรื่องกี่ เอ๊ะ ใจ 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 ใจ
หมดได้ ใจ
มาเรื่องกี่ ที่เรากันกะ ขึ้นมากันที่
นี่ น้ำนี่ เพื่อนไป
น้ำละคือ
นี่
ระวังก็ตีหนู คนแท้เยอะ
กะ โอ้ย ได้แล้วปลา
ใส่ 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 ใส่
ปลานิล
เราก็นำเลยดิ คนปลาจุ่ม
เอ้ย เราเป็ดอะไรไปรู้ดีกว่า
นี่ นี่
นี่ นี่
หมดเลย
ขันมี ขันมี
ขันมี ขันมี
ขันมี
น้อง น้อง น้องกันถึง
ใคร ใคร กับ บิ๊ก ใครมี ใครมี กลับไปใครครับ นี่ครับ น้องแขกจับปลานะครับ
นี่แต่เรือมือคือพอกมือลอก
นี่มันกูไอ้ตา โอ้ ปิดนะ ตะหมดนะ ปิดละหมด นำไป นำไปเลย
อันเลื่อนเลียดกูเนี่ย
โอ้ เปิ้นก็ก่อนนะ
นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวกินแล้ว
หัวขาด หัวขาดอะ โอ้โห มีดคมเกิน
ครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลับกัน นี่ครับ เราก็แบ่งกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ปลาประมาณนี้ครับ เนี่ย แต่ละคนครับ แบ่งกันเรียบร้อยครับ ได้พอกินครับ เนี่ย เรามาถึงรถแล้วครับ เนี่ย ครับ ผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมในคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แค่นี้ครับ บาย